ครับผม ไปจ้าอ้าววันนี้ครับผมมาร่วมงาน Y Capital ครับผมเป็นไงบ้าง
ครับก็ดีใจมากๆครับที่ทาง FEED ให้เอ่อเชิญเรามาร่วมงานด้วยแล้วเราก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนเล็กๆเนาะในงาน Y Capital ของทาง FEED
วันนี้ก็มาร้องเพลงด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ให้สร้างแรงสร้างความสนุกให้กับแฟน
เพราะว่าดีดีใจครับที่จริงๆแล้ววันนี้เราก็มีอ่าเป็นโชว์สั้นๆเนาะของทั้งพีพีแล้วก็ของผมได้มีโอกาสได้มาอ่าร่วมในงานงานนี้ได้ร่วมอ่าเป็นส่วนหนึ่งของโชว์ T-Pop ในงานนี้ก็ดีใจที่มีแฟนๆมารอดูรวมถึงทีมงาน FEED คนที่สนับสนุน FEED แล้วก็พวกเรา
ครับผม
ๆครับผมกับ FEED แล้วสนิทสนมกันเนาะ กับเพจ FEED กับพี่หนุ่มสนิทสนมกัน
ครับก็เจอกันบ่อยๆเลยสัมภาษณ์อะไรเงี้ยแล้วก็พี่หนุ่มเขาก็น่ารักครับผมตอนเขาชวนมางานนี้เราก็รู้สึกว่าเออเราก็อยากจะมาแสดงความยินดีกับทาง
เออ
FEED ด้วยแล้วก็จริงๆก็อยากจะมาให้พี่หนุ่มด้วยครับ
ครับผม
จริงๆงานนี้เนาะเหมือนเป็นงานที่แบบส่งเสริมซีรีส์วายเนาะเออเหมือนเติบเติบโตขึ้นเรื่อยๆกับเรายังไงดีคะ
อืม
หมายถึง
สำหรับงานสำหรับงานที่แบบว่าเอ้ยงานเนี้ย
ส่งเสริมส่งเสริมวายส่งเสริมอุตสาหกรรมวาย
ส่งเสริมซีรีส์วายอ่ะ พี่มองว่ายังไงเอ่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆเลย
ก็จริงๆพี่ว่ามันก็เป็นเป็น พี่ว่า entertainment ไทยแล้วกันครับผมตอนนี้เขากำลังแบบว่าสำหรับพีไม่ว่าจะเป็น T-Pop ซีรีส์วายหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าตอนเนี้ย entertainment ของไทยเนี่ยกำลังแบบว่าก้าวกระโดดขึ้นไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ดีใจด้วยที่แบบเหมือนเห็นศิลปินไทยหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยได้มีโอกาสได้ไปในเวทีระดับเอเชียเวทีระดับโลกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมทางเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเจออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ยินดีกับทุกๆคนครับ
ครับผมกับงานเนาะเขาเรียกว่างานพีพีเองตอนนี้ก็แน่นเหมือนกันเป็นยังไงบ้างครับมีงานอะไรบ้าง
งานเหรอครับช่วงนี้ก็เพิ่งปล่อยเพลงไปครับผมก็อยู่ในช่วงโปรโมทครับสำหรับเพลงเอ่อเส้นเรื่องเดิมครับผมไม่ว่าจะเป็น short film exhibition แล้วก็ เอ็ม วี ด้วยครับผมก็สามารถไปดูได้แล้วใน YouTube Channel พี พี Krit Entertainment ครับ
ครับผมต้นของ บิวกิ้นครับผมเมื่อกี้เห็นบอกบนเวทีว่ามีอะไรนะเป็นเป็นพิเศษ
ก็ อะไรนะฮะ
มีงานอะไรเป็นพิเศษนะที่เราบอกเออ
อ๋อ มีโซโล่คอนเสิร์ตครับผมก็จริงๆผมกำลังจะมีอ่า Billkin Tempo The First Concert นะครับผม First Solo Concert ของผมเองในวันที่ สี่ แล้วก็ ห้า พฤศจิกายนนี้นะครับ จริงมันก็ใกล้ขึ้นทุกวันแล้วเราก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยก็หวังว่าจะได้เจอทุกๆคนที่นั่นนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรจริงตอนนี้เรามี live streaming ด้วยเผื่อใครแบบไม่สะดวกมาดูที่บ้านหรืออยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย
ครับ
เตรียมตัวยังไงบ้างครับผม
ก็จริงๆตอนนี้โชว์ค่อนข้างนิ่งแล้วครับรวมถึง guest list ต่างๆอะไรเงี้ยจริงๆหลังจากนี้มันเป็นเรื่องของการอ่า develop และการซ้อมและ develop ในเรื่องของปลายทางไม่ว่าจะเป็น stage หรือว่า arrangement เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าตอนนี้การเตรียมงานสำหรับใน part กระดาษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ใน part การซ้อมก็เริ่มแล้วครับกำลังจะเริ่มแล้วครับเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มได้ไปแป๊บหนึ่งนะครับ
มีความพิเศษอะไรยังไงบ้างต้องเพิ่มเติมอะไรจากที่เคยผ่านๆมาบ้างไหม
ก็จริงๆผมว่าการเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกเนาะมันก็มันก็เป็นอะไรที่ผมว่ามันเป็นอีกก้าวหนึ่งของการเป็นศิลปินคนหนึ่งที่จริงๆแล้วผมว่ามันก็จะสามารถเล่าอะไรหลายๆอย่างในในในฐานะของศิลปินคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการเติบโตหรือว่ารสนิยมหรือว่าแรงบันดาลใจอะไรหลายๆอย่างเนี้ยมันเป็นเหมือนพื้นที่ที่ที่ผมมีโอกาสได้ได้เล่าและ express มันออกมาอย่างอย่างเต็มที่ถึงที่มาของตัวตนความชอบพื้นที่ที่เราอยากจะไปแล้วก็ทุกๆอย่างที่มันเป็นตัวเราเลยเนี่ยผมว่ามันมีหลายๆแง่มุมมากๆกับการเป็นศิลปินคนหนึ่งแล้วก็ผมเชื่อว่างานงานนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่คนจะได้เห็นมุมหลายๆมุมที่สุดของศิลปินบิวกิ้นแล้วกันครับ
ครับ
เหมือนกิ้นขึ้นเวทีกับแบบศิลปินแบบว่าระดับโลกอะไรอย่างนี้มาแล้วเออแล้วของตัวเองครั้งเนี้ยค่ะจะยังไงบ้างเอ่ย
งานของตัวเอง
ก็จริงๆผมว่าอ่าเราเรามันเป็นเรื่องของประสบการณ์มากกว่าเนาะว่าเวลาเราไปขึ้นกับอ่าศิลปินระดับโลกหรือว่าหรือว่าคนอ่ะมิสเตอร์เดวิดฟอสเตอร์อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้ได้ได้ประสบการณ์ได้ไปอยู่ในโชว์ที่เขาทำโชว์ที่เขาสร้างได้ไปร่วมซ้อมกับเขาได้ไปร่วม perform กับเขาได้ไปเห็นวิธีการทำงานของเขาอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าวันในวันนี้ที่เราเป็นคน host งานงานนี้เองอะไรเงี้ยเราก็เก็บประสบการณ์เหล่านั้นแหละมาปรับใช้กับตัวเราว่าเฮ้ยอะไรที่เราสามารถเอามาพัฒนาตัวเองได้หรือเอามาปรับแก้กับตัวเองได้อะไรเงี้ย
แขกรับเชิญพิเศษที่เปิดเผยได้
แขกรับเชิญพิเศษก็เปิดเผยไม่ได้สิ
เอ
พี่แคทริยาอังกฤษ
พี่
อ
โอ้แขกรับเชิญเยอะมากครับแต่แต่ว่าทุกๆคนก็เป็นคนที่ที่มีความหมายกับผมทุกๆคนอะไรเงี้ยผมพยายามจะอ่าให้
เออ
guest ทุกๆคนเข้ามาเพื่ออยู่ในฟังก์ชันของตัวตนและความหมายหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะเล่าจริงๆอะไรเงี้ยแต่หมายถึงทุกๆคนบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แน่นอนแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วกัน
แล้วอย่างแล้วอย่างพีพีนี่คือจะเป็นแขกรับเชิญพิเศษหรือว่าเป็นประทับใจคะ
ครับผม
ก็พีพีเขามาอยู่แล้วแหละ แต่จะมาในฐานะอะไรก็เดี๋ยวรอถามเขาดู
พี่ไม่ไป วันนั้นพี่แบบพี่รู้แล้วว่าพี่จะต้องป่วยแน่นอน
อ่า
อ่า
<laughs> เพราะอะไรเขาไปทำอะไรเขาไปทำอะไรมาทำไมป่วย
ฮะ ไม่รู้อาจจะแบบพักผ่อนน้อย
หน้าฝน
หน้าก็เลยป่วยเออหน้า
ทำหน้าฝน
ล่วงหน้าเลยล่วงหน้า
ป่วยล่วงหน้าเลยขอลาป่วยแล้วกัน
ป่วยลงหน้าเลย ตายละ
ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับในเอ่อ Tempo
เออ
Tempo ชื่อเต็มคืออะไร
บิวกิ้นเทมโป บิวกิ้นเทมโปเดี๋ยวฟังคอนเสิร์ตนะครับ
มันเช้าอ่ะ
เออเออ
เอองานเช้าไม่ถนัดใช่ไหมคะ
ครับ เช้าจริงครับ
มัน
อ่ะอย่าง
เมื่อคืนน่าจะดึกกันด้วยครับ
อย่างน้องพีเนอะช่วงนี้เหมือนแบบว่าเออแฟนๆชอบเวลาเราสัมภาษณ์รู้สึกว่ามีแบบเสน่ห์มีโปรยเสน่ห์กุบกิบบ่อยๆยังไงเอ่ย
เออยังไงเอ่ยเนี่ยฮะยังไงเอ่ย
เออ
คือพี่ขอปฏิเสธก่อน
<laughs>
<laughs> ปฏิเสธละ
ปฏิเสธว่า
พี่ขอปฏิเสธก่อนคือที่ข่าวลือที่บอกเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง
อ่า
เรื่องเรื่องจริงเป็นยังไง
คือพี่พี่ไม่ได้คบกับพี่นาย
เออ
และพี่ก็ไม่ได้คบกับพี่หมากด้วย
อ่าแล้วเขาบอกใคร
อ่าแล้วเขาว่าใครคะ
เรื่องจริงคือพี่โสดมาก
อ่า
ประกาศเลยว่าตรงนี้ว่าพี่โสดมาก
เออ
อีกแล้วเหรอเดี๋ยวคนก็ไปตัดเป็น
ฮะ
ชอบลูกคู่
มีมอีกแล้ว
อ่า
เออ
เออ
อันนี้เชื่อได้แค่ไหนคะบิวกิ้น
อะไรนะฮะ
เออสิ่งที่พี่พีพูดเชื่อได้แค่ไหนคะ
ก็จะมาจากปากเขาก็ต้องเชื่อได้แหละฮะเออมาจากตัวเขาเราก็ต้อง
เออ
นับถือหรือว่าให้เกียรติกับกับสิ่งที่เขาพูดอยู่แล้วคำพูดน่ะมันเป็นนายคนนะฮะนี่อ๋อ
สิ่งที่เขาพูด เออ
อ่า พี่พี่อย่าจะช็อตแรงไง
ดูซีเรียสไงดูซีเรียสไง
เออ โอเคจ้ะถ้าอย่างนั้นเอาให้ฝาก พูดถึง ปีอีกทีหนึ่งครับผม
ฝากงานของเราแล้วก็ฝากงานวันนี้ด้วยนะคะ
ได้เลยครับผมยังไงก็ฝากงานเอ่อ Y Capital Feed ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเป็น เอ็ม วี นะครับผมเส้นเรื่องเดิมนะครับสามารถไปฟังได้แล้วนะครับ ที่ YouTube Channel พี พี Krit Entertainment นะครับผมแล้วก็ฟังเพลงนี้นะครับได้ที่ Streaming ทุกช่องทางเลยครับ
ครับผมก็ฝากงานอ่า Y Capital Feed นะครับผมก็ดีใจที่ที่เรามีงานที่อ่าสนับสนุน
คนในวงการบันเทิงใช่ครับ
วงการบันเทิงไทยงานงานบันเทิงไทยไม่ว่าจะเป็นงานเพลงหรืองานแสดงหรือว่าอ่าซีรีส์วายอะไรต่างๆซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่กำลังพัฒนาแล้วก็แล้วก็มี room ให้เราได้ไปอีกการที่เราช่วยช่วยช่วยกันจับมือกันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราอ่ะทำมันได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ
เออไหนๆก็แบบว่าเรามาขึ้นใน part T-Pop เนอะขอสักหนึ่งคำถามแล้วกันว่า ถ้าจะให้แบบว่าช่วงเนี้ยฟังเพลง T-Pop อะไรอ่า
พี่อ่ะตัดจบแล้วเมื่อกี้เนี่ยพี่ก็ถามต่อถามต่ออ่ะ
นงอ่ะอยากได้นิดนง
<laughs> ลั่นลั่น
ช่วงช่วงนี้ฟังเพลง T-Pop อะไรนะ
อ่ะ ช่วงนี้ฟังเพลงอะไร
อ่ะผมตอบก่อนผมตอบก่อน
ฟังเพลง T-Pop เหรอครับ
ผมฟังเส้นเรื่องเดิมครับ
เอ
อ่า
เออ
อ
กลับมาคบกันเถอะ
เออ
ชอบตัวเองเวลาอยู่กับเธอ
ตอนตอน
ตอนอยู่กับเธอ
เออ
โอเคขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
การเดินทางนี้สวยงาม
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งไปนะจ๊ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน
ได้ครับ
เฮ้ยมีคนแซงตรงนี้